ำค่ะส้มตำใส่ปลาร้านะคะส้มตำใส่ปลาร้านี่แกงแกงเอ่อแกงกึ๋นไก่ตับไก่นะคะแล้วก็นี่ผักนะคะแล้วก็นี่ผักกินกับส้มตำนะคะกำลังคุยกับคุณหลานทางไทยคุณหลานคนสวย
วันนั้นยังเว้ากะ เว้าวันนี้โลดนะ
<laughs>
อืม
แล้วก็มีขนมจีนด้วยนะคะขนมจีนหมกไข่ปลาพี่น้องเอ้ยห่อหมก
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนะคะเด้อเส้นข้าวปุ้น
ข่อยยังไม่ได้ออกกล้องนำบ่นี่
<laughs> มาหาน้องสาวอีกแล้วค่ะน้องสาวคนสวย
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย
เออ
หน้าแดงต้องน้องสาวหลาคอยบุนี
อ๋อ
เอออันนี้อันนี้ก็คุณหลานค่ะคุณหลานเพิ่งมาได้อาทิตย์กว่าๆคุณหลานค่ะหลานสาวหลานสาวหลา
สวัสดีค่ะ ดีกีดีกีกระถึงจักหน้อยค่ะมื้อนี้
<laughs> หลานสาวหลา
เออ
เรา
ยิบสิบยิบเศร้า
ปูปู เราเรายาก็บ่ค่อยดื่มดอกแต่ว่าเบิดเป็นขวด <laughs> คือหน้ามันนี่ละคือป้ามันนี่ละ
เออพี่น้องแต่กูนี่ดื่มแก้วเดียวว่าเป็นดื่มเป็นแต่ขวด
<laughs> มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อมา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 
เออ
แซ่บแซ่บอีหลีเด้อส้มตำพี่น้องเอ้ย
เออดื่มทีละแก้วนะแต่คุณนี่ดื่มมาเป็น
เอาจะนอนไม่ได้เมื่อคืนนี้ทางเพิ่นผู้บกคอ่แข็ง
แซ บๆแค่นี้เนาะบ๊ายบาย
เฮารับเฮานอนป่าเอ้ย